อาจจะได้โบนัส โอ้ย มา เราพี่พูดเหรอ มาคู่นี้ผมขอบิวหน่อยไอ้น้องคนเนี้ยแม่งทักมาบอกอยากเจอทีมไม่ได้ไฟ ผมผมก็ได้มาเต็งก็ได้นะผมอยากล่าห้าพันได้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง เขาบอกเจอสิงห์อ่วมไหมล่ะเออก็บอกได้ไอ้แม่กะโหลกกันต้องไปดู อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ด เด็กสิบเจ็ดนะเมื่อกี้เห็นได้ข่าวเป็นรุ่นพี่ของพวกแก๊งเด็กช่างเมื่อกี้ด้วย ใช่ป่ะ โอเคมา
เออ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มิสเตอร์ไฟ เอ็กซ์ศิลามาร์เก็ตขอบคุณสถานที่ตลาดศิลามาร์เก็ตอยู่วัดยี่สิบสองนะครับผมทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
สิงห์อ่วมครับ
อ้วม ขอเสียงสิงห์อ้วนเลยครับผม
เอ้ย
ขวามือครับชื่ออะไรครับ
อวบกินแซ่บอวบกินแซ่บ สิงห์อ้วนครับ
สิงห์อ้วนเป็นไงล่ะ
สิงห์อ้วน
อ่ะเด็กถิ่นใช่ไหมขอเสียงเด็กถิ่นหน่อยเร็ว มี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 อยู่มีอยู่มาด้วยกันนะ โอเค อันนี้หกนาทีนะ หกนาทีกติกามวยสากลหกนาที
หกนาทีเหรอ
เวลาพร้อมพร้อม ฝากหน้าที่ให้กรรมการลงนะครับผม
สิงห์อ้วมเจอสิงห์อ้วม สู้เขาเจ้าอ้วม
มาครับ มาดูว่า จะมีใครร่วงหรือเปล่าครับผม ใครจะได้โบนัส
โอ้ย
โอ้ยว่า
มีอาการหรือเปล่า
ต่อเลย
โอ้ย
สิงห์อ้วนเจอสิงห์อ้วน
อ้วมก็เป็นมวยนะ
เป็นเป็นเป็นทั้งคู่ครับผม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ยกแรกกระจาย
โอ้ยสิงห์อ้วนมีตัวตนหรือเปล่าครับ สิงห์อ้วนมีตัวตนไหม
ยังไงยังไงครับ เล็งอยู่เล็งอยู่
เป้าใหญ่ทุกจุดแหละ
รอครึ่งลำ
โอ้ย ยักคิ้วไม่ได้โบนัสนะครับ ยักคิ้วไม่ได้โบนัสนะครับ
มีคนเบา เอ้ย โอ้โหทิ้งทั้งหมด
โอ้ย
โอ้โห
สิงห์อ้วนมีตัวตนหรือเปล่ามีตัวตนหรือเปล่าโอ้ย มันหายตัวได้ครับ โอ้ยโดนต่อสมัครเถอะวะไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้โห เอ้ยคือเหมือนกันคือเหมือนกัน โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียการนิดหน่อย เออ โอ้โห เก็บไว้ในใจโทนไว้ในใจ
อยากจะสวนแต่สวนไม่ได้เลยยักคิ้วโชว์ไปทีนึง
โอ้ย เออ รู้หน่อยนะ โอ้โห โต โอ้โห โอ้โห
โอ้ย ทักทายด้วยหมัดแย็บ อ่ะครับสิงห์อ้วนพยายามจะเดินเข้าพักครับตอนนี้ สามนาทีผ่านครับครึ่งทางเอง เหลืออีกหกนาทีครับ เก้านาที
ใช่พูดนะ
หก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 พูดเล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย เริ่มไม่ไหวแล้วนะ เอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย้
โอ ย รถถังฝั่งนี้
ไม่ใช่โบนัสหรอกคุณเนี้ยน็อกกันยากเหลือเกินโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
อีกสองนาทีสองนาที
โอ้โหยังไง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย กินตรง กินตรง โอ้ยเฉียดไปเฉียดไป หวดดิหวดหวด
เบรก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  โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องถามครับ ส่งเงินมาเข้าร้านเหล้าเลย
ยิวท้ายยิวท้ายเอายิวท้ายเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ย
โอ้โห โอ้ย เพชรพิการ บิ๊กมาสด้า
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอาอีกดิ เอาอีกดิ อีกปากหนึ่งจมูกอะ โอ้โห หนึ่งจมูกหนึ่งจมูก
แปดเจ็ด
เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้ย
โอ้ยเก่งทั้งคู่
แตกวะน่ะแตกวะน่ะ
ต่อยกันได้ไงวะหกนาทีเนี่ยกูตายนาทีแรก
แตกวะเนี่ยแตกวะเนี่ย เลือดไหลเลือดไหล
เดี๋ยวแตกไม่นับ เดี๋ยวแตกไม่นับเนี่ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ
ให้เขาแตกเลย
เป็นไงบ้าง
สุดยอดสุดยอดเก่งมากน้อง
พี่โอมเป็นไงบ้างครับ สุดยอดครับแข็งแรงมาก
เออ
อึดจริงป่ะน้องอึดจริงป่ะ อึดจริง
พี่อาจจะพลาดคนตีหน่อยนะอย่าโทษอย่าอย่ากดพี่นะอย่าต่อยพี่นะกูดูแล้วกูโดนแล้วนะถ้าต่อยเนี่ย
มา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 